สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เราจะไป ไสกันนะครับ ไปกันเลย ครับมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้เรามาร้านไม้ครับ ร้านไม้พาเลทนะครับ เราสิมาซื้อไม้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ้งครับเราก็ไปเลือกเอาไม้ก่อนนะครับว่าเราสิเฮ็ดหยังนะครับ คอยท่าเบิ้งนะครับ ตอนต่อไปนะครับสำหรับ EP 2นะครับ ต่อจาก คลิปนี้นะครับ คอยติดตามชมครับว่า ผมสิเฮ็ดอิหยังครับ ได้ไม้ไปแล้วนะครับ ติดตามชมครับผม ตอนต่อไปครับ
EP ต่อไป